สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล่าท้าผี วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวสุดหลอนจากคุณนกน้อยไร้ปีก ที่ส่งเข้ามาจากชุมพรค่ะ เป็นเรื่องที่เพื่อนทางไลน์ฝั่งเดียวกันชอบพูดถึงบ่อยๆ และค่อนข้างเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ท้ายซอยเปลี่ยวๆ แห่งหนึ่งในชุมพร มีศาลพระภูมิเก่าๆ ร้างๆ ตั้งอยู่มานานหลายสิบปี ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่าศาลพระภูมิแห่งนี้มีสิ่งลี้ลับสิงสถิตอยู่ เนื่องจากเคยมีหลายคนพบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดเมื่อเดินผ่านศาลพระภูมิในช่วงกลางคืน แต่ชาวบ้านก็เข้าใจว่าศาลพระภูมินั้นมีมานานแล้ว เพียงแต่ไม่ได้มีการบูชาเท่านั้น แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนเริ่มสังเกตว่า ทุกคืนวันโกน เมื่อมีคนเดินผ่านศาลพระภูมิร้าง มักจะได้ยินเสียงแหบพร่าเรียกชื่อตัวเอง แต่ถ้าใครเผลอขานรับ รุ่งขึ้นเพื่อนบ้านจะต้องแปลกใจที่เห็นคุณย้ายบ้านใหม่ไปอยู่ในที่ที่ไม่คาดฝัน ใครที่เคยลองดีทักทายไปแล้ว จะมีอันเป็นไป บางคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนกลับมาพร้อมอาการป่วยประหลาดที่หมอไม่สามารถวินิจฉัยได้ และบางคนไม่กลับมาเป็นคนเดิมอีกเลย มีอยู่เคสหนึ่งค่ะ เป็นผู้ชายชอบลองของ เขาก็ไปทักทายศาลพระภูมิร้างตามปกติ แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่ศาลพระภูมิเก่าๆ อีกต่อไป แต่เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่นุ่งขาวห่มขาว ผมยาวประบ่า และมีใบหน้าซีดเซียว ผู้ชายคนนั้นตกใจวิ่งหนีไปสุดแรง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตามมาและยื่นมือเข้ามาจับขาของเขา เขาพยายามสะบัดขา แต่กลับพบว่าขาของตัวเองกลายเป็นก้อนหิน ผู้ชายคนนั้นกลัวมาก เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่กลับพบว่าเสียงของเขาหายไป ผู้ชายคนนั้นจึงเป็นลมล้มลงไป เมื่อฟื้นขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นก็พบว่าเขากลับมาอยู่ในบ้านของตัวเอง ทุกอย่างดูปกติ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขามักจะมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น และได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เขากลายเป็นคนหวาดระแวง และในที่สุด ผู้ชายคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนกับที่เคยมีคนหายไปก่อนหน้านี้ เรื่องราวของคุณนกน้อยไร้ปีกจบลงแค่นี้ค่ะ ส่วนเรื่องราวจากคุณนกน้อยไร้ปีก จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาแล้ว หรือว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมาในชุมชน ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีคือ เมื่อถึงวันพุธสุดท้ายของเดือน เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบจากศาลพระภูมิร้างท้ายซอย จะดังขึ้นชัดเจนและใกล้ตัวมากขึ้นกว่าเดิม จนคุณรู้สึกว่ามันอยู่ข้างๆ คุณแล้ว